สวัสดีครับผมก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับผมคลิปนี้จะมาเล่นมิยะนะครับผมก็ถ้าพูดว่ามิยะมันก็เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่า เก่งอยู่นะครับผมเก่งอยู่เพราะว่ามี skill ulti ในการหายตัวนั่นเองนะครับผม skill 2 skill 1 skill 1ก็จะยิงรัวๆนะครับผมเพิ่ม damage ด้วยแล้วก็ยิงกระจายนะครับ skill 2นี่เอาไว้ทำการล็อกศัตรูนะครับผม ถ้าโดนตรงๆอ่ะคือล็อกศัตรูถ้าโดนแบบขอบๆนิดๆหน่อยๆก็ประมาณว่าโดนแบบ slow อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเอากระตุ้นมาด้วย ยืนเลนนะผมเจอมอสโคฟนะครับผมเอาเรื่องนะมอสโคฟ
Another one.
ยิงไปก่อนครับ มันยังกดไม่เข้าหรอกนะ ต้องประมาณว่าตัวนี้อ่ะเป็นตัวที่ต้องพึ่ง item นะครับผมต้อง มี item พอสมควรนะครับผมถึงจะเริ่มเก่งนะครับ item ไม่เก่งไม่เยอะก็ไม่เก่งประมาณนั้นแหละโอ้โห stun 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ เอาเฮ้ยเข้าลึกอยู่นะเฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่เอาเฮ้ยเฮ้ยมดครบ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 มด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 ไม่ทัน เพื่อนมาไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห ตอนแรกก็คิดว่า มันจะยิงเข้าอยู่อะไรเงี้ยว่าจะยิงให้จบอะไรเงี้ยก็ช่างมันเถอะครับไม่เป็นไร ตอนนี้เดี๋ยวรอ ulti ก่อนหนึ่งรอ ulti แล้วก็นี่ยิงก่อนเลยนี่ trade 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 ยังไม่เข้าเลยไหมดูดิเห็นไหมเรายิง damage เรายังไม่เท่าไหร่เลยนะผมยังไม่ค่อยเข้าเลยเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าเราต้องรอของอีกสักหน่อยนะครับผมมีดาบคงดาบคีมีอะไรให้มันครบเซตก่อนนะครับ
From the jungle.
เป็นตัวที่อยู่ประมาณสักกลางเกมถึง late game อ่ะ ulti มาแล้วครับ ulti มาแวว ulti มาแววทำอะไรดีเนาะ
Danger detected. Mission continues.
คือตอนนี้ต่อให้หายตัวไปแล้วก็ไปจ๊ะเอเขานี่คือ มันก็ยังไม่แรงพอที่จะปิด damage ได้ นะครับ เอายิงไปนู่นแล้วเขาบวกกันอยู่นู่น
This technology may stop my people from turning to the dark.
ไงดีวะเข้าดีไหมเอ้ยเข้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันเข้ามาลึกมันเข้ามาลึกครับผมมันเข้ามาลึกครับผมยิงยิงยิงมดครบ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 แตกมดครบแตกโอ้โหต่อเลยต่อเลยต่อเลย เฮ้ยติด stun มาโหยฟอริน stun ผม แต่ว่า damage ของตัวคอโตกัดนี่ก็คือแรงมากเลยนะครับผม ก็มัน true damage ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิ bonus damage ตัวเนี้ย ไอ้ทุบหัวทุบหัวโคตรแรงเลย เล่น sup ก็แรงคือมันก็เล่นได้หมดอะ ตอนนี้รีบฟาร์มผมเร่งฟาร์มเร่งฟาร์มครับ อุ้ยมดครบ มาแล้ว
Leave it to me.
โอ้ดาบคีเริ่มมาแล้วครับผม ลำฟาร์มตรงนี้ครับผมเหมือนเดิมไหม
Plasma salvo activated.
ฟาร์มหนึ่งขั้น นะครับเพื่อความเร็ว ก่อนที่คลิปจะมาชนกันอีก เอามาไงดีพี่ เอาเดินไปแล้วเหรอไม่ต่อแล้วเพื่อน
You see, the way of the hunter transcends time.
รอมัน ยิง ยิงจบยิงจบ เก็บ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  goodbye
Hardware upgrade needed.
โอเคต่อไปเป็นคีย์ใหญ่นะเอาคีย์ใหญ่ขึ้น โอ้แต่ตอนนี้ damage ก็ยังไม่น่าจะแรงนะอยากลอง trade ดูสักหน่อยดูนะ
Acquiring coordinates.
ก็ damage ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคิดว่ามันยังมีชิ้นเดียวเอง คีย์ใหญ่เนี่ยมันตัว boost damage เลยเพิ่ม damage critical อ่ะมันสำคัญ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลองดูหน่อยแล้วกัน เอ้ามาลองดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นปั๊บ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 โอ้โหโหโหมันแรงโดนตันด้วยเมื่อกี้อ๋อโอ้โห นิดเดียวเอง เข้าใจไหมว่านิดเดียวเองอ่ะ
The silver light feels like home.
แต่ว่า damage เราไม่พอครับผมยังสู้มอสโคปไม่ได้ตอนนี้ เราต้องไล่เก็บ damage ก่อน ตามนั้นแหละครับผมก็คือไล่เก็บพวก item เดี๋ยวได้คีย์ใหญ่แล้วก็ดาบม่วงอ้าวฟอร์ลินเห็นว่ะ ยิงไล่ไปก่อน คราวนี้มอสโคปก็เห็นเราแล้วเราก็มานั่งเก็บตรงนี้ครับผม
Acquiring coordinates.
เพราะว่าดาบฟอลคอนเหรอ ไม่ใช่ฟอลคอนมันจะ เวนทรัคเกอร์จำได้แล้ว ไอ้ดาบคีตอนแรกๆอ่ะนั่นแหละมันเอาไว้ฟาร์มดีมาก เอาไว้ฟาร์มนะไม่ใช่ไว้ฆ่าคน มาครับผมโอ้เรียบร้อยครับผมกระตุ้นใส่เรียบร้อยแตกแตกแตกรัว นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ บอกแล้ว trade แรกๆไม่เอาต้องลุมอย่างเดียวนะเนี่ยบอกไว้ก่อน
Aim and fire.
ตามนั้นเลยฟาร์มเอาโอเคจัดป้อมเลยเอาให้มันจบป้อมนี้เลย จะได้ไปเลนอื่นบ้าง ไปเลนอื่นบ้างเลยครับนิดนึงนิดนึงขอนิดนึง ไปแล้วไปแล้วมอดครบจะมาแล้วล่ะ
Eliminate all threats.
นี่ไล่ฟาร์มมาพอดีเว้ยโอ้ไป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 หนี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  ย้ายเลนครับย้ายเลน ผมเห็นเขามามั่วตรงนู้นบ่อยมากเลยนะ คือป่าฝั่งตรงข้ามนี่หลิงใช่ไหมนั่นแหละมันชอบไปเล่นเลนบนนะครับผมแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะอ้าวอย่างนี้ก็เห็นเราสิ อ้าวโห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 หายตัวนี้ก่อนนี้ก่อนโอ้โห เกือบแล้วถ้าไม่กดหายตัวเมื่อกี้คือแบบโดนสตันแล้วก็โดนซอยยับเลยนะครับผมตายแน่อันนั้นตายแน่ คือตัวเนี้ยมิยะนะครับเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเราไม่ได้ตีเรามีสิทธิ์แพ้หรือตายได้เลย แต่ถ้าเราได้ตีรัวๆโดยไม่มีอะไรขัดนะ โอ้สุดยอดบอกเลย ตอนนี้ของยังไม่ได้เลยเมื่อกี้เสียวมาก มอดครบนี่คืออย่างห้าวแล้วตอนนี้ของมันได้แล้วไง มันได้เคียวสโลใช่ไหมปิดป้อมเราได้หนึ่งป้อมก็ เยาๆกันไปแลกกันครับผม ไม่มีปัญหาขี้ใหญ่มาแล้วเริ่มแรงขึ้นแล้วครับเริ่มแรงขึ้นแล้ว ต่อไปดาบม่วงครับผม ดาบม่วงนี่คือจะขึ้น boost เลยแบบ boost damage สุดๆข้างบนก็โดนกดลงมา ตรงกลางก็ได้จะโดนถล่มป้อมแตกหมด ตอนนี้เราเร่งเคลียร์เลนตรงนี้ให้เร็วที่สุดก่อนครับผมเพื่อเอาเงิน เพื่อจะได้ของให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ กันเดี๋ยวฟังโก้ จะไปเลนกลางไม่มีคนกันนะเลนเดี๋ยวได้ไหมเลนกลาง มึงก็ดึงไม่โดนอยู่แล้วเนี่ย บาฟดีกว่า ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะต่อให้โดนก็ไม่รู้สึกว่ามันจะแบบยังไง MM อะไรอีก MM อะไรอีก โอ้โห อันนี้ คืออันนี้ผมไม่ได้โทษนะแต่ว่าในความเป็นจริงเราไปอยู่ด้วยก็ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่า ไม่คุ้มโอ้โหแรงแรง <laughs> แรง
The silver light feels like home.
มันมี2กรณีไงถ้าเกิดเราไปดักตรงนั้นแล้วเราไม่ได้ใช่ไหมแล้วเลนอื่นแตกนี่ อันนี้เราก็ขาดทุนเพิ่มไปอีกนะครับ เอาเป็นว่าผมไปกันเลนจะดีกว่านะ มานี่ครับผมเนี่ยจบเลนนี้เราได้เงินเลยเงินเราเริ่มมาแล้ว เราได้ป้อมเนี่ยก็ได้เงินเริ่มมาแล้ว อันนี้ก็โยกไปอีกครับ นี่ฟาร์มตรงนี้ครับผมไอ้ตัวนี้ได้2ตัว เนี่ย ดึงว่าวตลอดเลยอ่ะดูดิ นี่ครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห อะไรครับนี่อ้าวยาวๆยาวๆโอ้โหลงแล้วลง นั่นแหละโดนอีกแตกแตกไหมหลิงแตกครับผมจบแตกว่าโอ้ เราก็แตกด้วย ไม่เป็นไร แตกรอบที่3แล้ว ต้องแตกให้น้อยที่สุดวุ้ย ต้องแตกให้น้อยที่สุดนะครับผมอย่าแตกเยอะนะ เฮ้ยอยู่กับเธอต้องแตกให้เยอะอุ้ย <laughs> มา เอาเฮ้ยเข้าไม่บอกไม่กล่าวมาถึงก็โดดเลยเหรอเพื่อนใจเย็นดิอันตีมาแล้วครับผมยิงลอยซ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 อยโยโยโยแตกแตกเลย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 รัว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 เข้าไปรัวแตกโอ้โหสุดยอดเลยมัดครบตายแล้วผม ล็อกหนึ่งตัวต่อเลยต่อเลยแตก คืออัลฟานี่ก็แบบเหมือนกันอีกตัวหนึ่งนะผมน่าจะกด spell ไม่ทันหลายรอบแล้ว spell สะท้อนน่ะ นี่ครับผมเรามาเคลียร์เลน เคลียร์เลนก่อนเคลียร์หลอดก่อนนะ อ้าวเพื่อนตายยับเลยเลนกลางไม่เหลือสักคนเลยละ
You see, the way of the hunter transcends time.
ดีสุดๆดี จริงๆ เพราะว่าเขาเล่นห้าวไปหน่อยนะผมว่าโอ้โหโอ้
To the future.
มันหลอยมาว่ะเฮ้ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โอ้โห คือโถมอ่ะมันก็ดีเพื่อนเราจะเล่นโถมอ่ะแต่มันไม่ได้อ่ะดูดิ ทีมเขาแข็งเหมือนกันโอ้โหแตกแล้วว่ะอัลฟา ถ้าเรามีดูดเลือดนี่คือสะท้อนก็เอาไม่อยู่อะ คือตีมาก็ดูดเลือดต่อให้เจ็บแค่ไหนก็ดูดเลือดเหมือนเดิม มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว skill หนึ่งกดยิงยิง ulti แล้วเฮ้ยนี่ซอยซอยหลิงหลิงตายหลิงตายหลิงตายดาบดำมา เรียบร้อยครับผมซอยต่อแตกหนึ่งแล้วต่ออีกต่ออีกแตกแตกสองไปอีกครับผมโอ้โหปิดฉากครับผมเรียบร้อยเลยครับผม อันแล้ว เมื่อกี้ฉางเอ๋อโดนเต็มๆใช่ไหม ไม่นึกว่า skill 2จะปิดได้ขนาดนั้นนะ <laughs> แรงอยู่นะนึกว่าจะล็อกไว้เฉยจะได้ซอยต่ออ่ะครับมาเล่นหลอดต่อเลยครับผม damage เราพอแล้วดาบดำมาแล้วไง คือดาบดำเนี่ยมันรองสุดท้ายแล้วนะ ก็คือของแรงแล้วสุดท้ายนี่เป็นเจาะเกาะนะครับผม
Bug fixed.
ก็เอาเรื่องอยู่นะเจาะเกาะเนี่ย แบบว่าละลายแบบขั้นสุดโอ้เห็นเลย <laughs> อัลฟา
EMPO.
มา
Fire!
นี่เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้เอาผมไม่อยู่แล้ว ผมบอกเลยเอาไม่อยู่แล้วนี่ป้อมแตกแล้ว เดี๋ยวรอก่อนครับรอจังหวะดีๆครับผมจังหวะการเล่นเป็นอย่างนี้นะดูวิธี เราจะเดินเข้าทีหลังเพื่อนนั่นคือจังหวะที่2นั่นเองครับผมมาเปิดแล้วก็ลุยเลยครับผมอันกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นนิ่งรัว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 แตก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 ไป แตกไม่แตกแตกที่ แตกที่ครับผม โอเค triple kill แล้ว มาแตกอีกหนึ่งครับผมมอสโคบอยากเอาเราให้ได้ครับผม โอ้โหดึงได้ โอ้โหฟอรินแตก ได้นะครับผม Savage ครับผม สุดยอด อะไรกันครับเนี่ย <laughs> งงตาแตกเหมือนกันแต่ว่าได้ Savage เลย เอาลุยต่อครับผมจบป้อมเลยจบป้อมเลยจบเกมเลยครับอย่าปล่อยให้มันได้เกิดครับผมเนี่ยอีกไม่นานจะเกิดแล้วจบเอาเกิดหนึ่งตัว เฮ้ยเพื่อนดึงไว้ว่ะเอ้ย ดึงได้นะดึงได้นะ คือมันเกิดวิ่งออกมาโดนดึงเลยนะครับ โดนยื้อ โคตรสวย